สวัสดีค่ะทุกคนค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องน้อย in Swiss ค่ะ วันนี้น้อยมีภารกิจมารับเพื่อนที่สนามบินเมืองซือริกนะคะ ซึ่งน้อยเดินทางโดยรถเมล์ค่ะ จากเมืองเซบักที่น้อยอยู่มาจนถึงสนามบินเมืองซือริกนะคะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่อาคารในตัวสนามบินนะคะ ซึ่งอาคารนี้ก็คือที่ช้อปปิ้งค่ะ คนทั่วไปสามารถเข้ามาซื้อของช้อปปิ้งได้นะคะ ตอนนี้นายกำลังจะเดินไปที่อาคารผู้โดยสารขาเข้าที่สองค่ะ ซึ่งเสาร์อาทิตย์นี้รู้สึกว่าผู้คนจะเยอะมาก ขนาดนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีคนก็ยังเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นหน้าร้อนนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่อาคารรับผู้โดยสารขาเข้าเพื่อจะรอรับเพื่อนนะคะ อันดับแรกเราต้องไปเช็คดูเวลาก่อนว่า เครื่องบินที่เราจะมารอรับ มาที่อาคารผู้โดยสารขาเข้าสองจริงไหม มาถึงกี่โมงนะคะ ติ๊ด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 ตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว โอเค น้อยมาถูกอาคารแล้วอาคารสองนะคะ ด้านบนนี้เนี่ยค่ะที่เห็นก็คือเป็นที่เช็คอินสำหรับผู้โดยสารที่จะเดินทางออกนอกประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ซึ่งไทยแอร์เวย์ก็จะอยู่ตรงชั้นนี้ด้วยเช่นกันค่ะ แต่เราจะลงมาชั้นล่างตรงนี้นะคะ เรียกว่าอาคารผู้โดยสารขาเข้า ประตูที่สอง ทางออกที่สอง หรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะ คนเยอะมาก ตอนนี้น้อยลงมาถึงจุดนัดพบแล้ว จะต้องหาพื้นที่ในการไปเสนอหน้าให้เพื่อนเห็นออกมาตรงประตูปุ๊บก็จะเห็นน้อยยืนรออยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เขาจะเข้าไปดูงานในสนามบินซูริกนะคะ กับเสื้อกาวสีม่วง ตอนนี้เพื่อนออกมาแล้วค่ะ คุยกันแล้ว แล้วเราก็จะเดินทางกลับไปที่สถานีรถเมล์นะคะ เพื่อที่จะเดินทางกลับไปยังเมืองเซบักด้วยรถโดยสารประจำทางค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปสั้นๆของน้อยนะคะ หวังว่าเราคงจะได้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ลำนำลม